มาดิ ตีลมไปก่อนตีลมไปก่อนพับเลย อะไรวะ ทำไมมันไม่สนใจเราเลยวะ เป็นคนที่เธอไม่สนใจ เป็นคนที่เธอไม่เคยสนใจ เฮ้ยไล่อยู่ข้างใต้ไล่อยู่ข้างใต้ เฮ้ยเพื่อน โอ้โหเพื่อนนอนไม่พักเลย มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ เออสนใจกันหน่อย สนใจกันหน่อย มาดิ เอาอะไรวะ เอ้า มันทิ้งผมไปอีกแล้วอะไรวะ ไม่สนใจกันเลยอ่ะมานี่ เออมานี่มานี่ตามมา เอาไปไหนอีกแล้ววะเฮ้ย สนใจกันหน่อยดิ แม่ง ขนาด killer ยังไม่สนใจ เฮ้ยเพื่อน Borrowed Time แล้ววะ ใต้อะข้างใต้ข้างใต้ เฮ้ยต้องช่วยเพื่อนต้องช่วยเพื่อน จังหวะนี้แหละ เฮ้ย โอ้โห คนไม่ใช่ ทำยังไงขวางเท่าไหร่ ยังไงเขาก็ไม่เอาเราอยู่ดีฮะเขาก็ไม่เลือกเราอยู่ดี โอเคมาดิยืนรอตรงนี้แหละมา ถามจริงไม่เห็นจริงดิ เฮ้ยสนใจกันหน่อยดิเฮ้ย อะไรวะ โอ้โห โกดังคำครวญ เฮ้ยมาตื่นเว้ย เพื่อนเพื่อนมาตื่น เอ้ยกดเฟส กดเฟสว่าก็มาดิครับ ก็มาดิครับมีสปินนะครับ มาดิมาดิ โดดโชว์ไปโดดโชว์ไป โอ้ยกระตุกอะไรวะ โดดโชว์ไปดิ น่าจะโดนว่ะน่าจะโดนว่ะน่าจะโดนว่ะเฮ้ยตีอะไรอ่ะ เอ้ยโดนว่ะโดนว่ะ มาดิมาดิ ขออีกรอบขออีกรอบ ขออีกรอบ ต้องพับว่ะรอบนี้ต้องพับแล้วล่ะ ต้อง พับแล้วล่ะ เรียบร้อยเสียไม้ไปอย่างรวดเร็ว เสียไม้บ้านเล็กไปอย่างรวดเร็วมาดิ มาดิมา มาดิเคลิบก็มาดิเคลิบ ก็มาดิเคลฟก็พับดิครับก็พับดิครับมาดิ โดดโชว์ดิ เฮ้ยอ้าวโดดโชว์โดดโชว์มาดิ ฟึบฟับ ฟึบ ล่วงว่ะมันเล่นยากตรงนี้ ไม่ควรเล่น ดึงเลย เรียบร้อย เฮ้ยคุมเครื่อง แมวตื่นวะครับ แมวตื่นวะครับเอาให้เสร็จไปเลยเอาให้เสร็จไปเลยมาดิ ก็มาดิครับ อันแน่ มาดิมาดิ เดี๋ยว ขอวิ่งไปตั้งหลักก่อน มาดิครับ พับดิครับ อยู่ไหนวะโดดก่อนโดดก่อน มาดิครับมาดิครับ เฮ้ยลูกเล่นเยอะเหรอ ไปโดดไม้โชว์ไป โดดไม้โชว์ไป โดดไม้โชว์ไป ชิบหายแล้วชิบ ฟึบฟับเฮ้ย มันทำอะไรอะ ไอ้ห่านึกว่าโดนไปแล้วเมื่อกี้ จังหวะนี้จังหวะเมื่อกี้นึกว่าโดนไปแล้วไปโดดไม้ไป เอ้ยมาดิ โดดไปก่อนโดดไปก่อน เอ้ยตีอะไรอ่ะ หนามขึ้นว่ะ มาดิครับก็มาดิครับ เอาท้อแล้วเหรอครับ อ๋อดูดใหม่ดูดใหม่ อ๋อเมื่อกี้มันหมดเวลาหมดมาดิ อันแน่ โอเควิ่งมาประตู ประตูประตู เอ๊ะ stealth ตามไอ้ท่ออยู่นี่ stealth ตามเลยเหรอครับ เฮ้ยก็มาดีครับ โดดโชว์ไป จะหมดแล้วจะหมดแล้วนิดเดียว เพื่อนเปิดประตูเสร็จยังวะ ก็มาดีครับไม้ไม้ ไม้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 โดดก่อน เขหมดแล้วหมดแล้ว ก็มาดีครับ ให้ดูอีกทีเลยก็ได้มาดิ <laughs> เฮ้ยเพื่อนณรงค์เดช ณรงค์เดชกับอะไร Fish in Love Mode ไปออกท่อไป ห้องอาหารมืดมน แมวตื่นวะครับ แมวตื่นวะครับ มีคนปั่นวะครับ ตัวอะไรวะ เฮ้ย Ghostface Ghostface ว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนวะไหนวะ เอาไม่เนียนไม่เนียน ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ มาเปล่า โอเคไม่มา หมดแล้วหมดแล้วเพื่อนหมดแล้วเฮ้ยนิดเดียวเองเพื่อน โอ้โห โอ้โห อีกติ่งเดียวแม่งก็จะหมดอยู่แล้วเฮ้ยมาดิ เนียนเปล่า เนียนว่ะ ปั่นต่อหน้าเลยมาดิ แสดงว่าตรงนี้ไม่มีห้องใต้ดิน เฮ้ยมัน stealth มัน stealth ไปก่อนไปก่อน ฉีกจากตรงนี้ก่อนอันตราย เฮ้ย ทีเดียวนอนเลยเหรอ กวักมือกวักมือ มาดิ มาดิมาดิมาดิ แน่แน่ยึกยัก ยึกยักอะครับ ยึกยักอะครับ เฮ้ยอะไรวะ เอ้ยเอ้ยบล็อกไปหนึ่งทีมาดิ มาดิ โอ้ จะมาเมินเราได้ยังไง ไล่เราอยู่ดีๆเมินเราซะงั้น ขึ้นมาดิครับ ไปออกมาก่อน ออกมาก่อนออกมาก่อน มาดิ มานี่มานี่มานี่ ตามมาตามมา ตามมาครับตามมา เอ้ยทางไหนวะแม่งมองไม่เห็น มองไม่เห็นเกือบไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ชิปหายละ อันแน่อันแน่ เมื่อกี้โดดไปโดนแน่ๆ มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ อันแน่อันแน่ อันแน่ลูกเล่นมันเยอะลูกเล่นมันเยอะ มาดิครับ พับดิครับโอ้ยเหมือนดิ ไอ้กดเฟซตัวนี้แม่งไม่ค่อยสนใจผมเลยวะเซ็ง อยากเป็นคนที่เธอสนใจ กวักมือกวักมือเรียกมาดิมานี่ มานี่มานี่ มานี่ มานี่ มานี่มานี่ เอาไปไหนอะมานี่อยู่ไหนวะ อะไรของเขาอะ แม่งไปนู่นละ ทำไมมันไม่สนใจเราเลยวะ ทุ่งเหม็นเน่า ปั่นเลยไม่ต้องรอปั่นเลยเอ้ยแมวตื่นมาถึงก็เจอเลยวะ เฮ้ยกดเฟซ กดเฟซว่า ก็มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับเฮ้ยตีลมไปก่อนตีลมไปก่อนนะครับ ให้ตีลมไปก่อนนะครับ เฮ้ยลูกเล่นเหรอลูกเล่นเยอะเหรอ ลูกเล่นเยอะเหรอครับ พับไปเลยฮะโอ้โห ไม่มีความเสียดายไม้อะไรทั้งนั้น มาดิ โดดโชว์ไป โอเคเราเสียบ้านเสียไม้บ้านเล็กไปภายใน1นาทีโอเคอย่าไปกลัวดิเรามีไม้อีกเป็น10แผ่น เดี๋ยวผมจะพับให้หมดเลยทั่วแมป แมวตื่นเหรอครับแมวตื่นเหรอครับ เมกแมวตื่นมันมาแล้วเมก ไปดิ ไปดิรออะไรอ่ะ เชียมันอยู่ข้างหลัง โอ้โหติดแล้ววะ ชิบหาย เฮ้ยไม้ไม่มีไม้อะตรงเนี้ย เฮ้ยแมวตื่นว่ะแมวตื่นว่ะเพื่อน มันมาแล้วมันมาแล้ว นั่นแน่ อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่มึงเห็นหรือยังเนี่ยเอออยู่นี่มานี่ มาดิ มาดิมาดิ โดดโชว์ไปดิโดดโชว์ไปดิ อะไรอ่ะไปไหนอ่ะเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ปะเนี่ย แมวตื่น อะไรวะแม่งไปไล่คนอื่นแล้ววะ เฮ้ย โอเคมาแล้วมาแล้ว มาผมรอคุณมานานมากแล้วมา มาดิ มาดิมาดิทำอะไรอ่ะ มาดิ เออ พับไปเลยพับไปเลย ไปไหนอีกแล้วอ่ะโอ้ ช่วยสนใจผมหน่อยเหอะมามา ไอ้ชี้โดนว่ะ ลงไปนอนดิครับรออะไร เล่นแบบนี้ก็ลงไปนอนดิครับ เฟส2ว่ะเพื่อนช่วยไม่ทัน มาดิมาดิ มาดิมา มึงยังจะดูดิอ่ะกูเจ็บอยู่เนี่ย ดูเสร็จยังโอเคมาดิ มาดิ เอ้ยใจเย็นก่อนยังก่อน ยังก่อนนะคะ อะไรอะไปไหนอีกแล้ว killer เออ อยากเป็นคนที่เธอสนใจ เซ็งเปิดประตูออกแม่งเลย โอเค แมวตื่นว่ะยังไม่ทันปั่นเลย ตัวอะไรวะ โอเคไปช่วยเพื่อน เฮ้ย Ghostface อีกแล้วเหรอ Ghostface อีกแล้วเหรอ เนียนปะครับเนียนปะครับตรงนี้ ไปเพื่อนไปใช้ชีวิต ออกไปใช้ชีวิต เอ้าตายเลยว่ะ ตายเลยว่ะเพื่อนมันมาว่ะ2เครื่อง3คน เดี๋ยวผมต้องไปบล็อกให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวไว้จะตายแล้วอะต้องบล็อก เดี๋ยวไว้โดนแขวนอีกทีเดียวนี่ตายแล้ว มาดิ มา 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 มานี่มานี่ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนครับ มาดิมาดิ มามามาโอ้ รอจนเมื่อยแล้วเนี่ย มามา ตีลมไปก่อนครับ ผมให้คุณตีลมไปก่อน เอ้ยลูกเล่นเยอะเหรอ เอ้ย ไอ้ห่าโดนหลอก โอเค โอเซ ขอบคุณครับ มา ขอแก้มือหน่อยขออีกรอบ เมื่อกี้พลาด อันแน่ อันแน่ มีการแอบ มา ดิ ก็มาดิครับ มา ขอแก้มือขอแก้มือ พับไปเลย พับไปเลยรออะไรอ่ะ อันแน่ลูกเล่นเยอะลูกเล่นเยอะ ไปดิครับรออะไรอ่ะสปินดิครับ เอ้ยมันลูกเล่น ลูกเล่นเขาเยอะจริงๆคนนี้ ฟืบ ตีไม้ไปก่อนตีไม้ไปก่อน เออเหยียบว่ะเหยียบว่ะ พาทัวร์ห้องใต้ดิน พาเที่ยวห้องใต้ดิน เอ้าไปไหนอะ ไปไหนอะครับ ไม่สนใจตูเลย ไปประตูแน่เลย ไอ้เชี่ยไปเร็วโนวัน โอ้โห กำลังจะไปบล็อกให้เลย นึกว่าไม่มีอะไร เอ้า เดี๋ยววายังไม่ตายนี่ว่า มาดีครับก็มาดีครับ เอาตีลมไปก่อนครับ ผมให้คุณตีลมไปก่อนครับ พับไปหมดแล้วพับไปหมดแล้วไหม โอ้ยฮะยังจะโดนอีก โดดโชว์ไปโดดโชว์ไป อยู่ไหนอะฟึบฟับ โดดเงียบกลับมาโดดเงียบ อ้าวงงเลย อ้าวงงเลยจะโดดเงียบกลับมามาดิ อ้าว มันไปซะแล้ววะ โอเคลงท่อดีฝ่า ลงท่อดีฝ่า